อีกประโยคนึงบนเนี่ยคนปลาตายน้ำตื้นเลยเนี่ย are are you ต้อง are you are you happy คุณมีความสุขไหมเป็นความรู้สึก Are you tired คุณเหนื่อยไหม Are you are you sad คุณเศร้าไหมเห็นไหมอ่าเห็นไหมอ่า are you are you sorry คุณเสียใจไหมยังได้นะอ่า Are you sorry Are you sorry Are you sad Are you อ่า Are you okay คุณโอเคไหมอ่า Are you okay Are you อะไรครับ Are you อะไรครับ Are you happy Are you tired นะครับ
Are you sick?
tired Are you อะไรอีกครับ Are you fat คุณอ้วนไหม
Are you sick?
Are you thin คุณผอมไหม
You sick?
Are you rich คุณรวยไหม Are you poor คุณจนไหม ได้หมดนี่เป็นลักษณะของคนที่เป็นคนแบบไหนอ่า Are you fun คุณคุณเป็นคนชอบสนุกไหม Are you fun อ่า Are you fun Are you poor Are you rich Are you sorry Are you happy Are you tired Are you sad Are you okay Are you fat Are you thin คุณอ้วนไหม คุณผอมไหม Are you beautiful Beautiful คุณสวยไหม Are you ugly ขี้เหร่ไหม Are you handsome คุณหล่อไหม นั่นคือ are you นะครับ are you are you กับ aren't อ่า are not นะครับ กับ are not คือ aren't aren't you ก็ aren't you happy คุณไม่ได้มีความสุขใช่ไหม ก็ตอบว่า yes I am happy เหมือนเดิม No I am not happy ฉันไม่มีความสุข ได้เท่าเดิม จะถามว่าคุณมีความสุขไหม หรือคุณไม่ได้มีความสุขใช่ไหม เป็นคำถามเดียว ที่จะตอบว่า yes คือมีความสุข no คือไม่มีความสุข ภาษาอังกฤษเขาจะไม่ได้สับสนขนาดภาษาไทย ไม่ได้คิดตามทุกช็อตขนาดนั้นนะครับ Are you happy Are not you happy คุณไม่ได้มี
I
Are you happy Are not you happy Are you sad คุณเศร้าไหม Are not you sad คุณไม่ได้เศร้าใช่ไหม Are you enjoyed คุณสนุกไหม Are you เอ่ออะไรอีกครับ Are you poor คุณจนไหม Are you rich คุณรวยไหม Are you อะไรครับ Are you handsome คุณหล่อไหมอ่า Are you lazy คุณขี้เกียจไหม แสดงลักษณะของคน Are you lazy คุณขี้เกียจไหม Are you diligent คุณขยันไหม Are you Are you อ่าอ่าอะไรก็ว่าไปนะครับ อืม ได้หมดเลย happy เศร้าโศกเสียใจ ได้หมดนะครับ Are you okay คุณโอเคไหม Are you okay แต่จะไปใช้ am I ถ้าจะใช้ are you ถ้าจะใช้ I จะใช้อะไร ต้องใช้ am I ประโยคเดียวกัน am I Am I beautiful ฉันสวยไหม Am I rich ฉันรวยไหม ถามเขาไง Am I good ฉันดีไหม Am I okay ฉันโอเคไหมสำหรับคุณ Am I okay เห็นไหม อืม อ่า Am I okay Am I Thai Am I Thai ฉันเป็นคนไทยไหม You guess เดาสิ Am I Thai อ่าบางครั้งเขาไม่รู้จักเราไง Am I Thai หน้ามันจะไม่รู้ว่าคนไทยหรือคนลาวหรือคนไหนไม่รู้อ๋ออ่า Are you Thai คุณเป็นคนไทยไหม ถามเขา Am I Thai ฉันเป็นคนไทยไหมเนี่ย Guess you can guess อ่า you guess ให้คุณเดา Guess what อืมเดาสิอ่า guess what เดาสิอ่าเห็นไหม I am am I am I อ่าถ้าถ้าบอกว่า อ่า are you am I ยังได้นะครับ อ่า is John บัต is จะใช้กับชื่อคน is John Thai John เป็นคนไทยใช่ไหม is John handsome John หล่อไหมอ่า is อ่า is is จุ๋ม beautiful จุ๋มสวยไหมอ่า is ตุ๊กอ่าขอนแก่น person ตุ๊กเป็นคนขอนแก่นไหมอย่างเงี้ยอ่า is อ่าอ่า is สุสุสุอ่า is สุจิตอ่าสุกฤตาอ่าสุกฤตา is สุกฤตา teacher สุอ่าสุกฤตาเป็นครูไหมอย่างนี้ได้หมดนะครับ อืม หรือว่า is อ่าอะไรอีกนะ is ติ๋ม is ติ๋มอ่าอะไรดี is ติ๋ม rich ติ๋มรวยไหม is ติ๋ม poor ติ๋มจนไหม ได้หมดนะครับ นี่คือการใช้ is ใช้ในกรณีที่เป็นคนคนเดียว เป็นคนเดียว is is พวกอย่างเงี้ยนะครับ ถามเอานะครับ is he rich เขารวยไหม is she rich เธอจนไหม เราพูดถึงจรหรืออะไรก็ว่าไปแล้วคุยกันแล้วอะได้หมดนะครับ แล้วจะสับสนจะอะไรก็ช่างมันเราสับสนแล้วก็ใส่เข้าไปเถอะเขาเข้าใจหมดแหละ ถ้ามันสับสนก็จับยัดยัดยัดไปก่อนอันใหม่ๆ ยัดไปเขาเข้าใจ are you อย่างเดียว are John are อะไรก็ว่าไปช่างมันว่าไปเถอะเออเฮ้ย are เขาไปแถบเลยใส่แถบเลยนะครับ เออนะครับเออ Am I beautiful for my long hair ฉันสวยไหมสำหรับผมยาวๆเนี่ยอ่า Am I beautiful for my อ่า red hair ฉันสวยไหมผมสีแดงอะไรอย่างเงี้ย <laughs> for my red hair อ่า Am I beautiful มันก็ได้นะครับนะ for my red hair Am I beautiful for my new haircut ฉันสวยไหมสำหรับทรงผมใหม่ของฉันอย่างเงี้ยอ่า Am I beautiful อ่าก็ว่าไป Am I rich ฉันรวยไหม for you สำหรับคุณฉันเป็นคนรวยไหม Am I poor for you ฉันเป็นคนจนไหมสำหรับคุณ ได้นะครับ อืม Am I lazy for you ฉันเป็นคนขี้เกียจไหมสำหรับคุณ Am I diligent ฉันเป็นคนขยันไหมสำหรับคุณ for you อ่า ได้นะครับ ดูสิครับคำถามมันเคลียร์อย่างตอนนี้ ชัดขึ้นไหมคุณตุ๊กชัดไหมคุณตุ๊กเห็นภาพขึ้นไหม ไปนั่งฟังสักร้อยรอบคุณจะไม่ได้อยู่บ่
ค่ะ ค่ะ
<laughs> สักร้อยรอบได้รอบที่ร้อยเอ็ดก็เอาตัว
อะไรเนาะ
อืม เอามันเลย
เก้าสิบเก้าสิบเก้า
เออเอามันเลย
อืม
am I am am I are you ต้องขึ้นต้นเลยเป็นไหม Are you American คุณเป็นคนอเมริกันไหม Are you at home คุณอยู่ที่บ้านไหม Are you home คุณอยู่ที่บ้านไหม Is John home John อยู่บ้านไหม เห็นไหม ได้หมด อ่า อ่า อ่า
ไป
เราเราได้ภาษาเราไม่ต้องกลัวหรอกครับ
ไปใช้จริงแล้ว
เราได้ภาษาเราไม่ต้องกลัวหรอก เราไม่ต้องกลัวเลยแต่ก่อนครูกลัวนะที่ตอนที่ครูไม่ได้เป็นครูโทนี่อ่ะครูกลัวนะจะไปฟิลิปปินส์ครูก็กลัวไปไหนครูก็กลัวนะไปเวียดนามไปไม่ได้หรอก สิงคโปร์ไปไม่ได้หรอกคิดว่าไม่ได้แน่ๆเลย
เกาหลีมาแล้วค่ะอาจารย์หนูก็รอดตายเพราะภาษาอังกฤษนี่แหละเพื่อนไปด้วยกันบอกเฮ้ยมึงพูดภาษาอังกฤษได้เลยกูเรียนมากูชอบมากภาษาอังกฤษเดี๋ยวแต่ไม่ได้ใช้
เออ เออ <chuckles> อืม
<laughs> ก็พอเอาตัวรอดได้ค่ะ
เห็นไหม ใช่นะครับเพราะฉะนั้นพวกเราไม่ต้องกลัวนะเราค่อยๆศึกเรามาศึกษาถูกทางแล้วมันเริ่มมีสนามบินทุกจังหวัดแล้วเพราะฉะนั้นต่อไปสนามบินไปต่างประเทศง่ายมากเลยดีไม่ดีมันจะมีขอนแก่นไปไปเอ่อไปญี่ปุ่นเลยนะถ้ามีขอนแก่นไปญี่ปุ่นโอ้โหมันสุด Amazing มากเลยนะครูว่ามันต้องมีนะต่อไปถ้าเมืองมันใหญ่ขึ้นอุดรไปญี่ปุ่นอย่างเงี้ยโอ้โหมันสุดยอดเลยนะคืออยากให้มีแบบนี้อืมแต่มันจะเป็นไปได้ไหมถ้าไม่ใช่ญี่ปุ่นก็เอารอบๆในประเทศเพื่อนบ้านเราไปจีนไปอินเดียอย่างเงี้ยน่าจะได้อะครูว่า
มีค่ะคิดว่าต้องมีอ่ะ ขอน ขอนแก่นฮ่องกงอย่างเงี้ยเห็นว่านะมีอยู่นะขอนแก่นฮ่องกงอย่างเงี้ย
นะ เออขอนแก่นฮ่องกงเนี่ยมันไปไม่ยากมันน่าจะมีนะจะปรับเออมันสุดยอดเลยบางดีไม่ดีคุณตุ๊กก็ไปจัดงานวันเกิดที่ฮ่องกงก็ได้จัดงานวันเกิดขอนแก่นฮ่องกง
สองชั่วโมงเองเนาะไปสองชั่วโมงเอง นั่นน่ะสิ เดี๋ยวหาแบบฮ่องกงแบบ
จัดเสร็จก็มาก็กลับมาบ้านเราเหมือนเดิมก็สบายสองเที่ยวไปกลับจบไปถึงเช้าเย็นก็เที่ยวกลับจบเลยเขาก็รับกลับทันที
เนาะ เนาะอืม ใช่
สบายไหมล่ะดูซิชีวิตเราต้องพร้อมนะครับพร้อมสำหรับ
อยากให้มีเร็ว
international เราต้องพร้อมนะนี่คนที่เรียนภาษาอังกฤษคุณมาถูกทางแล้วเพราะโลกต่อไปเราจะเป็นโลกที่
ๆเดี๋ยว
ที่อยู่แบบว่ามันจะไร้พรมแดนมากๆเลยนะครับไร้พรมแดนมากๆเลยนะอ่าถามให้มันได้อ่า Are you so poor คุณจนมากไหม Are you very poor Are you so rich คุณรวยมากไหมอะไรอย่างเงี้ยยังได้นะอ่า
พี่ตุ๊ก พี่ตุ๊กต้องจำไว้ดีๆนะถ้าใครมาจีบถามเลยนะ
มันก็มีอ๋อ my god เดี๋ยวคุณถามนี้ทำไงอ่ะ
<laughs> เพราะมันคนเข้าใจแล้วคำถามมันก็น่ารักนะคำถามพวกนี้ถ้าเขาเข้าใจกันแล้วเขาก็ถามกันได้ไม่เป็นไร
อ้าวเขาบอกคุณจน เอาแต่คุณรวย ไปป้ายหน้า
เออ
กลัวเขาไม่คุยด้วยเลยสิถามเขาอ่ะ
<laughs> เออ เดี๋ยว
ถามก่อนเลยจะคบกับฉันแก๊ปมันหนีไหม
อืม
เออ
เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะเรียนคำศัพท์นะครับคำคำต่อครั้งต่อไปเราจะเรียนคำศัพท์ยาวๆคำคุณศัพท์ยาวๆนะครับคำยาวๆเราต้องมีนะเดี๋ยวจะเติมศัพท์ให้สักสองกระดานเตรียมไว้ดีๆนะครับเตรียมไว้สักสองกระดานใครที่ไม่มีศัพท์ก็จะได้ศัพท์ครั้งหน้านี่แหละจะเติมศัพท์ให้เยอะๆสองกระดานเตรียมไว้ดีๆฟังเยอะๆพวกนี้มันสำคัญมากนะครับเนาะ